นะครับนายอำเภอบอกว่าเปิดได้เลย นะฮะเพราะว่า เมื่อปีที่ผ่านมานะครับมีการเปิดโครงการถึงสี่สิบโครงการ นะครับปรากฏว่าเต็มหมดเลย นะฮะและปัจจุบันเนี่ย เรายังขาดที่อยู่อาศัยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหน่วย นะฮะแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังจะมีปัญหาเรื่องผังเมือง นะฮะเพราะว่า กำลังจะประกาศมานะฮะเร็วๆนี้ครับคนระยองคนปลวกแดงก็ร่วมกันคัดค้านว่า ยังไม่อยากให้มีผังเมืองตอนนี้เพราะว่าถ้าเป็นผังเมืองเนี่ยถ้ามันเป็นเขตสีเขียวเนี่ยมันก่อสร้างอะไรไม่ได้ นะหรือว่าสร้างโรงงานไม่ได้ถ้าไม่ใช่เขตสีม่วงหรือเขตสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นปัญหาในทาง ปฏิบัติ นะครับในเมื่อท่านที่ได้มาอยู่ร่วมโครงการนี้ก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับเพราะปลวกแดงนั้นหาบ้านได้ยากมากนะครับแล้วผมอยากจะบอกพวกเราว่า นะครับผมอยากจะให้ หมู่บ้านของเรานั้นเป็นหมู่บ้าน สีขาว เป็นหมู่บ้านที่สะอาด นะครับสีขาวยังไง คือผมไม่อยากให้หมู่บ้านของเรามีปัญหายาเสพติด ถ้าหมู่บ้านของเราเนี่ยมีปัญหายาเสพติดนะฮะการลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยจะเกิดขึ้นมาก นะฮะ จะลักเล็กขโมยน้อยจนไปถึงลักขโมยใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ทีวีตู้เย็นรถยนต์จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยถูกลักเรียบในหลายหมู่บ้าน เป็นเช่นนั้นนะครับเวลาที่ผมมาตรวจโครงการเนี่ย ผมอยากให้ พวกเราเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่เป็นประชากรของอำเภอปลวกแดง นะซื้อบ้านแล้วก็เอาชื่อมาอยู่ภายในอำเภอปลวกแดง นะฮะตอนเนี้ยเรามีคนที่อยู่ในอำเภอปลวกแดงเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน คน แต่มีประชากรจริงๆอ่ะรวมทั้งหมดอ่ะ สองแสนห้าหมื่น คน เยอะ เยอะมากแต่ปรากฏว่าไม่ย้ายชื่อเข้ามาสสนะครับแทนที่จะ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเนี่ยจะได้สสหนึ่งคน เราก็ไม่มีสสเรามี ต้องไปใช้ร่วมสสกับอำเภออื่นนะฮะตำรวจ นะฮะเรามีตำรวจแค่หนึ่งร้อยนายถ้าเรามีประชากร สองแสนห้าหมื่น เนี่ยเราจะมีตำรวจถึง สามถึงสี่ร้อย คน เราจะมีเงินอุดหนุนเทศบาลเพิ่มขึ้นหรือเงินอุดหนุนอบตเพิ่มขึ้นสามสิบบาทรักษาทุกโรคเราเพิ่มมากขึ้น นะฮะแต่ทุกวันเนี่ยเรารับภาระสำหรับคนที่มาอยู่อาศัย โดยที่ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาเนี่ยเป็นปัญหาที่ผมอยากจะ ขอความร่วมมือจาก นะฮะท่านเจ้าของห้องทุกห้องนะฮะเจ้าของทาวน์เฮาส์ทุกทุกทาวน์เฮาส์นะฮะว่าจำเป็นที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกัน นะครับแล้ว แล้วท้ายนี้นะครับในฐานะที่ท่านย้ายมาเป็น พลเมืองของอำเภอปลวกแดงแล้วก็มาเป็นสมาชิกของ เอส ซี ผมก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะครับที่ท่านเคารพนับถือบูชานะครับ จงดลบันดาลให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันผมขออนุญาตเปิดโครงการเลยครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอด้วยนะคะและในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านปลัดมาลัยนะคะร่วมกันนะคะตัดริบบิ้นเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการอ๋อแล้วก็ขอเชิญค่ะท่านผู้บริหารโครงการด้วยนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ร่วมกันครับ ถ้าไม่มีท่านโครงการไม่เกิดนะครับ
ค่ะและอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งแต่ละท่านจะร่วมกันตัดริบบิ้นนะคะเอาละค่ะเรานับถอยหลังกันเลยแล้วกันนะคะสาม สอง หนึ่งค่ะ
โอ้โหแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ การเปิดงานนะคะ เอส ซี Home Grand Opening อย่างเป็นทางการสำหรับวันนี้และต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายอำเภอนะคะปลวกแดงท่านนายอำเภอวงเทพเขตวิริรัตน์แล้วก็ท่านปลัดมาลัยนะคะที่วันนี้มาร่วมเป็นเกียรติในการเปิดงานรวมไปถึงผู้บริหาร เอส ซี Home ของเราด้วยค่ะ
นะคะนี่คือผู้โชคดีนะคะได้รับค่ะในส่วนของทีวีสีสามสิบสองนิ้วของเราไปนะคะและ
อ่า ค่ะ อ่าขอ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพัชรินทร์แสงสุขด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีท่านแรกที่ได้รับรางวัลทีวีนั่นเอง
เอาละค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะติดต่อไป
ค่ะเดี๋ยวเชิญ ด้านข้างเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับรางวัลที่สองค่ะจะเป็นนะคะตู้เย็นนะคะในยี่ห้อของมิตซูบิชินั่นเองใครที่นะคะเป็นผู้โชคดีคนที่สอง
หกค่ะคุณอยู่ไหนสิบหกค่ะ ต้องต้องตามหมายเลขนะคะเพื่อความยุติธรรมนะคะอ่ะต่อไปสิบเจ็ดค่ะอ่าสิบเจ็ดอยู่นี่ น้องอยู่เหมือนกันลูก อ่าอ่าโอเคสิบแปดถึงและถึงตาแล้วนะคะโอเคสิบแปดค่ะสิบเก้า ยี่สิบค่ะ ยี่สิบหนึ่งยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบสองค่ะต่อไปยังคะ ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสี่ค่ะโอเคยี่สิบห้าครบแล้วเรียบร้อยยี่สิบห้ารางวัลเปิดนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลรถยนต์นิสสันมาร์ชคันนี้มูลค่ากว่า ห้าแสน บาทไปนะคะ
ค่ะนับหรือยังเอาหรือยังเราพร้อมหรือยังคะ
เอา พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ จะเสกคาถาอะไรหรือเปล่าจะสวดมนต์อ้อนวอนได้นะตอนนี้ยังทันนะ
มาเปิดงาน
ถ้าเปิดไม่ออกใช้กุญแจแงะได้นะคะเนื่องจากเราทำฉลากแบบแน่นหนาเลยทีเดียวเอาละค่ะเรามานับถอยหลังกันพร้อมกันเลยละกันนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ทำการเปิดพร้อมๆกัน เริ่มเลยคุณเก่ง
ค่ะ
สาม สอง หนึ่งค่ะใครจะได้รับรางวัลรถยนต์นิสสันมาร์ชนะคะในค่ำคืนนี้คันแรกของเราไป
ใครได้ค่ะร้องเพลงดังๆนะคะชูมือสูง
จะมีรูปรถยนต์นิสสันมาร์ชอยู่ในนั้นนะคะ
อ่ามีไหมเอ่ยใครได้รูปรถยนต์นิสสันมาร์ชได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ ขอดูหน่อยค่ะ
อะไรแล้ว
นี่เลยนะคะ คุณพี่ขาคุณพี่มาชูหน่อยแล้วเจ้าของชูค่ะชูค่ะ
โอ้โห
ชูเลยขอเสียงปรบมือให้กับคุณพี่นะคะคุณพี่อะไรคะ คุณพี่สุรีรัตน์คล้ายแก้วนะคะ
ค่ะ
ขอคืนด้วยนะคะรางวัลต่าง
ขอบคุณด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านเดี๋ยวท่านนี้อยู่กับเราก่อน
วัน เห็นโครงการว่าเออเฮ้ยน่าอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแวะเข้ามาชมโครงการแล้วก็ไปชวนคุณตามาดู
เอ่อก็เลยโอเค
ก็เลยตกลงกันเลยไม่ได้ไปดูที่อื่นเลย
โอ้โหขอบคุณมาก
โอ
ๆเลยนะคะ
้
ที่ให้ความไว้วางใจเรานะคะ
ค่ะ
กับในส่วนของ SC Home และแน่นอน SC Home บอกมอบโชคให้ไปเลยสำหรับค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุริรัตน์ด้วยนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านนายอำเภอปลวกแดงนะคะ เป็นผู้มอบกุญแจรถเป็นสัญลักษณ์นะคะ ในส่วนของค่ำคืนนี้นะคะ
แล้วค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โห มาพร้อมดวงจริงๆนะคะเป็นครอบครัวสุขสันต์
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะคะที่มาเป็นเกียรติในการมอบกุญแจรถให้กับเรารวมไปถึงขอขอบคุณคุณสุริรัตน์ด้วยนะคะ และเดี๋ยวติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้านด้านในออฟฟิศได้เลยนะคะ
เราเชิญค่ะ
เชิญจับเลยค่ะ
เอาล่ะ เมื่อสักครู่บอกว่ารอก่อนในนี้ไม่ต้องรอแล้ว
ไม่ให้รอแล้วจับเลยแล้วกัน
จับเลย นะคะรางวัลแรกจะเป็นในส่วนของทีวีนะคะทีวีหน้าจอ สามสิบสอง นิ้วของชาร์ปนั่นเองนะนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ผู้โชคดีท่านแรกได้แก่ โอ้โหสาว น่ารักจริงๆ
ดูเบาๆ soft ๆผู้ที่ได้รับรางวัลทีวีใช่ไหมคะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ได้แก่คุณศรีชัยแซ่โค้งค่ะ
อ่า
บี เก้าแปดเมื่อสักครู่มาจับรุ้นรางวัลนะคะ ในส่วนของรถยนต์นิสสันมาด้วย
โอ้ ค่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกลับนะคะ
ดาวน์ลงค่ะ ต่อไปค่ะขอเชิญผู้จัดการคุณชุติวัฒน์นะคะ จับอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ค่ะสำหรับรางวัลต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตู้เย็นนะคะยี่ห้อมิตซูบิชิอิเล็กทริกค่ะจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ตู้เย็นมิตซูบิชิได้แก่คุณ จุรีรัตน์คล้ายแก้วค่ะ สี่สี่สี่ ค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะอยู่ไหมเอ่ย
เมื่อสักครู่นี้
มาแล้วอ้าว
อ้าวได้อีกแล้ว
อ้าว เอ๊ะ
คุณจุรีรัตน์ได้ตู้เย็นไปด้วย
รู้สึกว่า
โอ้โห
ฮวงจุ้ย
ดิฉัน คุณเก่งเดี๋ยวดิฉันจะไปขูดที่ตัวพี่เขาละ
ทำไมคะ
โอ้โห
ฮวงจุ้ยบ้านดีมาก
ดวง คือถือได้ว่าการตัดสินใจของคุณพี่มาเลือกซื้อ SC Home ของเราไม่ผิดพลาดเลยนะ ถือได้ว่าดวงดีมากๆ
ค่ะ
เหมาะกับที่นี่แล้ว ห้ามย้ายไปไหนนะ ต้องซื้อเพิ่มแล้วล่ะอย่างนี้ได้ทั้งรถได้ทั้งตู้เย็นแบบนี้อ่ะ
ถูกต้อง
อีกหนึ่งรางวัลค่ะคุณชุติวัฒน์ค่ะ
ค่ะและรางวัลต่อไปค่ะเป็นในส่วนของไมโครเวฟจำนวนหนึ่งเครื่องและหม้อหุงข้าวจำนวนหนึ่งเครื่องค่ะใครที่เป็นผู้โชคดีนะคะคนที่สามได้แก่คุณ
คุณประกอบบุตรสอนค่ะ สี่สี่ศูนย์ คุณประกอบบุตรสอนนะคะ
ด้านหนุนแสดงความยินดีด้วยค่ะ นะคะ เอาล่ะนะคะสำหรับรางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลที่สี่เครื่องทำน้ำอุ่นจำนวนหนึ่งรางวัลและกระติกน้ำร้อนจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ นะคะ
ขอเชิญเลยค่ะคุณชุติวัฒน์ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณพนัชชางามพร้อมนะคะผู้จัดการแบงก์กรุงศรีสาขา Easy Two นะคะเป็นผู้จับรางวัลพี่
อ่า รางวัลที่สี่นี้จะได้ทั้งหมดสองรางวัลไปด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะและก็กระติกน้ำร้อน
คาเมล่าหนึ่งคาเมล่าหนึ่ง
ใครเอ่ย
คาเมล่าหนึ่ง
สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับเครื่องทำน้ำอุ่นและกระติกน้ำร้อนได้แก่คุณ คุณตรินเจริญวัฒนะนะคะคุณตรินเจริญวัฒนะสี่แปดสองนะคะอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ
โอ้โห เสียงกำลังใจนี่คือได้ยินมาถึงหน้าเวทีกันเลยทีเดียวนะคะประหนึ่งประหนึ่งนะคะว่าให้กำลังใจกันสุดฤทธิ์
และรางวัลต่อไปเลยค่ะคุณกิ่ง
ค่ะรางวัลนะคะเป็นเครื่องซักผ้าจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะนะคะเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อฮิตาชินะคะอินสปาย ได้แก่คุณ
ได้แก่คุณพการัศมีนันทาพจน์ค่ะสี่เก้าเก้าคุณพการัศมีนันทาพจน์ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะมาแล้ว
อยู่ไหมคะ เหมือนเหมือนคุ้นๆชื่อคุณพี่เขาเมื่อสักครู่นี้ออกมาใช่ไหม
อ่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะใช่แล้วอ่า
ใช่ไหมคะ ใช่แล้วใช่ไหมอาเชิญเลยค่ะนะคะ และลำดับนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณชุติวัฒน์หานิรันดร์ผู้จัดการแบงก์กรุงศรีสาขาอีซี่วันและก็คุณพนัชชางามพร้อมนะคะผู้จัดการกรุงศรี อีซี่วันเช่นเดียวกันและขอเชิญทั้งสองท่านถ่ายรูปร่วมกับผู้โชคดีของเราในช่วงนี้ด้วยค่ะ
เรียนเชิญค่ะนะคะในรอบนี้ผ่านไปแล้วห้ารางวัล ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นนะคะไมโครเวฟหม้อหุงข้าวเครื่องทำน้ำอุ่นกระติกน้ำร้อนและเครื่องซักผ้าค่ะนะคะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ
นะจ๊ะอีกหนึ่งรอบห้ารางวัลด้วยกัน
ต้องบอกว่าใครที่พลาดไปอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะก็อยู่กันจนจบงานเลยนะคะเพื่อลุ้นรับในส่วนของรางวัลเขาบอกว่าได้แล้วก็มีสิทธิ์ได้อีกและท่านบอกได้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีสิทธิ์ได้รถยนต์อีก
เห็นไหม เมื่อสักครู่นี้นะคะ
คุณพี่จุรีรัตน์ได้รถแล้วยังได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอีก
เป็นไง
อ่ามีเปลี่ยนด้วยดูด้วยนะว่าใครเปลี่ยนของเราไปเมื่อกี้ใครเปลี่ยนอ้าวนั่นไงอ่าถ้ารถมาอยู่คันนี้
มีเปลี่ยนมีเปลี่ยนนะคะ
ห้ามเอาคืนนะ ถือร้องถือเลยเท่าไหร่คะยี่สิบเท่าไหร่แล้วยี่สิบ ยี่สิบสามอยู่ไหนคะยี่สิบสามยังไม่ได้จับยี่สิบสี่คืนก่อนยี่สิบสี่คืนก่อนยี่สิบสี่คืนก่อนอย่าพึ่ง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  แอบมีไส้ไหลนิดนึงอ้าวอ้าวอ้าวฝาลูก ต้องไฟฟ้าเหรอ
หมายเลขอะไรนะคะ
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
อ่า
และสุดท้ายยี่สิบห้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ รถยนต์นิสสันมาร์ชอยู่ในมือผู้โชคดีของเราหนึ่งท่านแล้วล่ะแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครลุ้นนะคะ คู่นั้นให้ดี ลุ้นคู่นั้นให้ดี ถ้าเกิดว่าไปอยู่เป็นคุณพี่เสื้อขาวปุ๊บคุณพี่ผู้หญิงด้านข้างร้องไห้แน่นอนเพราะว่าเราวางทิ้งไม่เอาไง อ่ะเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามานับถอยหลังพร้อมกันแล้วก็เปิดพร้อมกันเลยว่าใครจะได้รับรถยนต์นิสสันมาร์ชนะคะแน่นอนว่าสัญลักษณ์ของเราเป็นรูปรถเลยนะโอเคได้งั้นพร้อมแล้วนับถอยหลังแล้วกันจริง
สาม
สามสองหนึ่งเลยค่ะ
ใครได้รูปรถยนต์นิสสันมาร์ชชูมือดังๆค่ะตะโกนดังๆว่าได้นะใครเอ่ย ชูมือค่ะได้ไหม นี่ไง
นี่ไงอยู่ในมือถ่ายโชว์โชว์ค่ะโช้ว์โชว์โชว์โชว์อันนี้โชว์โชว์
ได้แล วนะคะ เอ๊ะคุณพี่ได้หมายเลขอะไรคะเนี่ย หมายเลขสิบ
หมายเลขสิบ
โอ้โห
โอ้โห
ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ
บางคนบอก คุณพี่ท่านนี้บอกสองหลังยังเปิดไม่หมดเลยได้แล้วเหรอ
ยังเปิดไม่หมดเลยเหรอ ยังไม่ทันได้ลุ้นเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ได้ลุ้นเลย
เอาล่ะนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ
ไม่ยังไม่เปิดตาย ด้านข้างนี่ฉันบอกยังไม่ได้เปิดเลยได้รถจะได้ไม่เปิดละ
ไม่เปิดละ
ทำงานอยู่ที่โตโยต้าพาวิเลียนบอกว่าอากงอาม่าลูกอยากได้รถคันใหม่อยากได้มาก
ค่ะ โอ้โห
แล้วเป็นคนที่ชอบสีส้มด้วย
โอ้โห บนบนที่ไหนคะขออนุญาต
โตโยต้าพาวิเลียน
อ่ะถ้าใครอยากได้นะคะบนได้
โอ้โห
อากงอาม่าที่โตโยต้าพาวิเลียน
โอ้โห
อ๋ออากงกับอาม่าที่โตโยต้าพาวิเลียน
บอกสถานที่กันเลย
งวดหน้าใครอยากจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะตามสบายอันนี้บอกเฉยๆว่าอากงอาม่าที่พาวิเลียนนะคะเมื่อเช้าบนมาแล้วชอบสีส้มด้วยแล้วก็ได้จริงๆนะคะอายะค่ะและสำหรับช่วงเวลานี้นะคะต้องขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกประกาศพงพาณิชย์นะคะผู้กำกับปลวกแดงค่ะมาเป็นผู้มอบในส่วนของกุญแจรถให้กับผู้โชคดีของเราในช่วงนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
บอกเฉยๆ อ่ะ ค่ะ โอ้โห หลายๆท่านคงแอบอิจฉาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งรอบนะคะรอบที่สามค่ะ
ผู้กำกับของเราจะเป็นผู้มอบนะคะกุญแจรถให้กับคุณพี่นะคะ ชาลิสาภูมิพรสารนะคะ
ค่ะ แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สำหรับผู้โชคดีท่านที่สองที่ได้รับรางวัลนะคะรถยนต์
ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณชาลิสาได้ติดต่อที่ออฟฟิศด้านข้างนะคะ โอเคหมายเลขจับเลยนะคะตอนนี้รางวัลเราอยู่ที่แล้วหมายเลขหนึ่งค่ะหนึ่งก่อนหมายเลขสอง สองมีไหมคะสองมีไหมคะอยู่ในกล่องหรือเปล่าคุณคุณ
อยู่ในกล่องค่ะน่าจะอยู่ในกล่อง
มาสามเลยค่ะ เลือกหนึ่งชิ้นเลือกอะไรได้เลยค่ะเลือกได้เลยค่ะถ้าเปิดกำเอาไว้ หมายเลขสามสี่ค่ะ ห้าค่ะห้าอยู่ด้านไหนยกมือมีไหม
มีหมายเลขห้าไหมคะ
ห้ามีไหมคะเอาอยู่นี่ค่ะว่าห้านะคะหกค่ะ ย้อนเลยค่ะหกหกมีไหมคะหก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 มีไหมคะ
ใครได้หมายเลขหกคะ
คุณกิ่งในกล่องมีหกไหมคะ
เดี๋ยวฉันขอส่องก่อนนะคะช่วงนี้สายตายาว
หกมีไหมคะไม่มีเป็นเจ็ดเลยนะคะ เจ็ดค่ะ ไม่มี หมายเลขแปดค่ะมีไหมคะหมายเลขแปด หมายเลขแปดยกมือค่ะโอเคสิบสองค่ะสิบสามค่ะสิบสามอยู่ไหน สิบสามสิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะ สิบหกค่ะ สิบหกค่ะสิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดอยู่ด้านไหนเอ่ยอันนี้หมายเลขอะไรคะสิบเจ็ดค่ะมีไหมคะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะสิบแปดค่ะ สิบแปดสิบแปดมีไหมเอ่ย
ไม่มี
สิบเก้าค่ะ อ่าสิบเก้าด้านโน้น ยี่สิบค่ะ ยี่สิบมีไหมคะยี่สิบนะคะยี่สิบเอ็ดค่ะ
สาม สอง หนึ่งมาเลยค่ะ ใครได้รูปรถนะคะรถยนต์นิสสันมาร์ชชูมือดังๆค่ะนะคะชูมือแล้วตะโกนดังๆใครได้เอ่ยใครนะคะใครในยี่สิบคนนี้ใครเอ่ย
ได้แล้วทีเดียวก่อน
ตอนนี้ยังไม่มีอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจริงๆก่อนถ่ายรูปท่านตากล้องถ่ายรูปนิดนึง
นี่
คือต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้เอ็นเอียงและไม่ได้ลำเอียงเลยทั้งสิ้นเนื่องจากคุณพี่ท่านนี้ออกมาทุกรอบได้ทุกรอบสองรอบที่แล้วไม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ด้วย
ไม่
เราไม่ บอกเลยอันนี้จับคนแรกหรือเปล่าหมายเลขแรกหรือเปล่าเนี้ยอันนี้ หมายเลขสองหมายเลขยี่สิบหมายเลขสี่อันนี้หมายเลขสี่ได้นำโชคมาให้นะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสิบเก้าท่านที่เหลือขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เรามอบโชคให้กับลูกค้าของเราต้องบอกก่อน
มอบให้ไปเลยนะคะสำหรับตอนนี้
และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้กำกับค่ะมอบรางวัลอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับพวงกุญแจในช่วงนี้ให้กับคุณรัชพงศ์นะคะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โห ยินดีด้วยนะคะ คันที่สามแล้ว ในค่ำคืนนี้ ลุ้นสุด
ลุ้นสุดยอดคือต้องบอกว่าถ้าไม่ได้นี่น้อยใจมากเลยนะ คือต้องบอกว่าแอบลุ้นแอบเชียร์พี่เขาในใจ
เอาละค่ะ ยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณรัชพงศ์ต้นกัญญานะคะและก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับมากๆเลยที่เป็นเกียรติในการมอบรางวัลแสดงความยินดีหน่อยนะมาทุกรอบเลยเนี่ยจับทุกรอบเลยเพิ่งได้ครั้งแรก
อ่า ค่ะ
<laughs> คือต้องบอกว่าเป็นดวงจริงๆนะคะเดี๋ยวคุยกับพี่รัชพงศ์อีกนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
บอกว่าเลือกของเราแค่ของพี่รัชพงศ์ชื่อรัชพงศ์ในสี่หลังใช่ไหมคะของเพื่อนอีกเก้าหลังอยากถามว่าทำไมถึงเลือก
ค่ะ
เอส ซี Home
อ่าชอบเพราะว่าทำเลใกล้โรงงานแล้วก็ใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยครับ
ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่บอกว่าสนใจ อยากจะได้รับโชคแบบนี้ยังมีเวลาพี่รัชวงศ์อยากได้คันที่สองไหม คันที่สองยังมีสิทธิ์นะคะเพราะว่าเราเก็บไว้ให้มอบให้กับลูกค้าที่บอกว่ายังเหลือพื้นที่ที่ให้คุณได้จับจองอีกสองคันสุดท้ายใครจะได้ไปนะคะมาติดตามให้ดีแต่สำหรับช่วงนี้ต้องขอเสียงปรบมือให้กับคุณราชวงศ์ต้นกัญญาค่ะ
ค่ะ
โชคดีมากๆเลยนะคะติดต่อกับทีมงานด้านในออฟฟิศได้เลยนะคะและนี่ก็เป็นกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับวันนี้กับ
ขอบคุณมากเลยค่ะโชค
Grand Opening นะคะในส่วนของ เอส ซี Home ของเราซึ่งถือได้ว่าคุณเก่งมีแต่สิ่งดีๆมอบให้ลูกค้าทุกท่านเลยเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและในโอกาสนี้ค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้กำกับนะคะมากล่าวปิดงานค่ะสำหรับงาน Grand Opening
นะคะให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาณ เอส ซี Home แห่งนี้กับบทเพลง แทนคำขอบคุณแล้วกัน นกเขาคูรัก <laughs> แทนคำขอบคุณให้ทุกท่านมาร่วมเป็นเกียรติในงานมงคลสมรสของเราสองคน ใช่ไหมไม่ใช่เนาะใช่เหรอ <laughs> ท่านผู้กำกับบอกใช่ด้วยนะ <laughs> แซวเล่นนะคะ อ้าว
โน่นแน่นกเขาโคจุกจุกกูนกมันเฝ้ากูหาชูมัน
โทกองคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกกระไรใจข้า
พี่ปักใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่มิเห็นใจเมตตา
นกมันรักกันนกมันก็มีแต่จ้าจ้าไม่มีมารยาเสมือนรอยลิ้นคนพรำ
ดวงใจ เอ๋ยนกมันเหมือนพี่เฉลยเอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องจำ
พูดไปแล้วพี่จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ
พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พูดแจวแจวเรื่อยไป
ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
ที่ปากกับใจตรงกัน
นั่นใคร
ไหนใคร
นอนไงแฝงตัวร่มเงาไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั่น
อ๋อนกมันพอดคำรำพันฝากชีวันรักกันไงเรา
ใหญ่รู้
ดูอาเฮา พี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่จะเอาอย่างมันมีเปลี่ยนแปรผันเลยเอ่ย
ขอเสียงประมือให้กับท่านผู้กำกับด้วยนะคะ อยากจะมอบความสุขให้กับทุกท่านในวันนี้แต่บอกว่าพูดไม่เก่งและร้องเพลง หลายๆคนเพิ่งมาตกใจนะนึกว่างานแต่งงาน <laughs> นกเขาคู่รักขนาดนี้อ่ะผู้กำกับมีอะไรจะพูดสักนิดนึงให้กับ เอส ซี Home ของเรา
ครับก็ ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ดีใจแทนคุณสมเนตร นะแล้วก็คณะกรรมการบริหาร เอส ซี Home นะ ซึ่ง ผมมาร่วมงานวันนี้ก็มองเห็นท่านผู้ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแล้วเนี่ยนะก็ดีใจนะ ผมเชื่อว่าท่านไม่ผิดหวังนะครับที่มาใช้บริการของ เอส ซี Home นะเท่าที่ผมรู้จักคุณสมเนตรมาก็ ประมาณสักสามปีนะฮะ ท่านสมเนตรก็เคยคุยกับผมตลอดว่า ท่านมี วิสัยทัศน์ในเรื่องการ บริหารจัดการเรื่อง บ้านนะแล้วก็ที่ดินนะในการที่จะ ดูแล แขกนะในในเขตอำเภอปลวกแดงนะครับท่านก็ ยืนยันว่าท่านทำงาน เน้นคุณภาพนะครับไม่ได้เน้นปริมาณนะเน้นคุณภาพ ราคาถูกนะครับ ก็ขอฝากท่านผู้มีเกียรติว่า เอส ซี Home ของเราเนี่ยไม่ใช่โครงการนี้เป็นโครงการแรกนะฮะยังมีโครงการต่อๆไป นะที่ผมสังเกตดูก็มีอีกหลายโครงการนะถ้าท่านประทับใจ นะอยากจะใช้บริการอยากจะมีบ้านนะก็ เชิญไปใช้บริการได้นะยังมีอีกหลายโครงการอยู่ถนนสาย วังตะผินก็ยังมีอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะฮะดีใจแทนคุณสมเนตรนะที่ประสบความสำเร็จนะในเรื่องธุรกิจ ก็ขอให้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาวันนี้นะมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านผู้กำกับของเราแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้กำกับด้วยนะคะสำหรับเขาเรียกว่าคำอวยพรนะคะให้กับทุกคนใน
ค่ะ
เอส ซี Home แห่งนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และในค่ำคืนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดค่ะสำหรับงาน Grand Opening เอส ซี Home ของเรานะคะที่อยากจะขอบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ แขกผู้มีเกียรตินะคะที่ไว้วางใจ
ค่ะ
นะคะมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ เอส ซี Home ของเรานะคะที่จะทำให้ทุกท่านค่ะได้พบกับมิติใหม่ของการใช้ชีวิตอย่างมีระดับนะคะในทาวน์โฮมสุดหรูสไตล์บ้านเดี่ยวและโฮมออฟฟิศบนทำเลที่มีคุณภาพติดถนนใหญ่และใกล้แหล่งชุมชนค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่านะคะเป็นทาวน์โฮมที่คุ้มค่าเหมาะกับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเพื่อการอยู่อาศัย หรือว่าจะใช้เพื่อการลงทุนให้เช่าต่อก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เหมาะเลยทีเดียวรวมไปถึงนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่วันนี้บอกว่าสละเวลานะคะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆและรับรับประกันว่าในส่วนของ เอส ซี Home จะจัดกิจกรรมเพื่อตอบแทนลูกค้าทุกท่านอย่างนี้ตลอดไปนะคะและสำหรับช่วงตอนนี้สำหรับวันนี้นะคะก็แน่นอนเดินมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาล่ะนะคะในนามของโครงการ เอส ซี Home เจ้าของกรรมสิทธิ์บริษัท เอส ซี Real Estate Development จำกัดนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากที่วันนี้เสียสละเวลาอันมีค่านะคะมาร่วมกิจกรรมกับเรารวมถึงค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคณะผู้บริหารที่ก่อตั้งโครงการดีๆแบบนี้ให้สำหรับค่ะชาวปลวกแดงนะคะทุกท่านที่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่อาศัยที่ดีขึ้นและนะคะในโครงการนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับค่ะ แขกผู้มีเกียรติและนะคะชุมชนผู้คนที่ร่วมอาศัยอยู่ในนี้นะคะที่มาเป็นครอบครัวกับเรากับ
ค่ะ
เอส ซี Home ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หากผิดพลาดประการใดพวกเราสองคนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนเจอเจอกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้จาก เอส ซี Home นั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ